ขอเพิ่มเติมคำว่าอิทธิบาทสี่นิดหนึ่งนะครับ อิทธิบาทสี่จะมีอยู่สี่หัวข้อด้วยกันก็คือฉันทะ วิริยะจิตตะ และก็วิมังสานะครับ ฉันทะนี่หมายถึงความพอใจในสิ่งที่เราทำ นะความพอใจความชอบความศรัทธาก็ว่าไป นะฮะวิริยะนี่แปลว่าความเพียร ความเพียรความขยัน ส่วนจิตตะนี่หมายถึงความเอาใจใส่ครับ และสุดท้ายวิมังสาก็คือการทบทวนการไตร่ตรองนี่คือหลักของอิทธิบาทสี่นะครับมีฉันทะ วิริยะจิตตะ และก็วิมังสานะครับซึ่งเป็นคุณธรรมที่นำมาซึ่งความสำเร็จ อิทธิบาทแปลว่าคุณเครื่องแห่งความสำเร็จนั่นเองครับมีอยู่สี่ประการมีฉันทะความพอใจ มีวิริยะความเพียรมีจิตตะความเอาใจใส่และมีวิมังสาคือหมั่นไตร่ตรองในสิ่งที่เราทำครับ